สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็ คลิปนี้นะครับเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามหน่อยเนาะวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวานให้สี่กับ ให้สี่กับศูนย์นะครับพี่ๆสี่ไม่มาเนาะยังดีที่มาสายรูดอยู่นะครับ ฮานอยพิเศษ หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง ใครรูดที่ศูนย์เข้าไปที่ศูนย์ หนึ่งตรงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เน้นให้เนาะสายจับวินมาศูนย์ หนึ่งนะครับ ปกติ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก นะครับเนาะใครรูดที่ศูนย์เข้าไปที่ศูนย์ ห้านะครับของเราตัวเจาะไม่มาเนาะ มาแค่สายรูดนะครับรอบนี้ วี ไอ พี นะครับห้าหนึ่งแปดกับสองเจ็ดของเราในตัวเจาะไม่มีเนาะแต่ว่าท่านใดจับวินตารางเนี่ยเด้งบนเด้งล่างเนาะเข้าไปที่สองเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับอันนี้สายจับวินเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวทางในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆเนาะไปอย่างเร่งรีบนิดหนึ่งนะครับ ก็เด่นตารางนะครับผมจะเป็นที่เลขสี่ เลขห้า เลขแปด เลขเจ็ด เลขเจ็ด เลขหก เลขเก้า นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับวันนี้ผมให้วิ่งไปที่เลข วิ่งไปที่เลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่เนาะวันนี้เนาะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สามตัวนะครับพี่ๆสามตัวผมให้ไปที่แปด แปดสี่หก แล้วก็ สี่แปดเก้านะครับ แปดสี่หกแปดสี่แปดเก้านะครับสามตัว เด่นที่สี่แล้วก็ แปด สี่แล้วก็แปดตัวเจาะสี่หก แปดเก้านะครับพี่พี่ แปดเจ็ด แล้วก็ สี่ห้านะครับก็ประมาณนี้นะครับแนวทางฮานอยเนาะโค้งสุดท้ายท่านใดชื่นชอบวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ